ภาพสะท้อนชีวิตมือหยาบของแม่คือเบื้องหลังชุดครุยลูก มือคู่นี้ มือที่แตก หยาบกระด้าง เต็มไปด้วยรอยแผลจากการทำงาน คือมือที่ไม่เคยหยุดพัก แม้แดดจะแรง หรือฝนจะตกหนักเพียงใด ทุกเช้า แม่ตื่นก่อนฟ้าสาง ออกไปกวาดถนนทั้งที่คนยังไม่ตื่น เงินไม่กี่สิบบาทต่อวัน กลายเป็นค่าอาหาร ค่าเรียน และค่าอนาคตของลูก แม่ไม่เคยเรียนหนังสือสูง แม่อ่านหนังสือไม่ได้ แต่แม่รู้ดีว่า ถ้าลูกได้เรียน ชีวิตลูกจะไม่เหมือนแม่ ลูกเติบโตมาในบ้านหลังเล็กๆ ไม่มีของเล่น ไม่มีมือถือ ไม่มีเน็ต มีแค่มือของแม่ที่ลูบหัวอย่างอ่อนโยน และผลักดันให้เดินต่อไป วันหนึ่ง ลูกได้ใส่ชุดนักเรียน ลูกได้ถือปากกา ได้รู้จักความฝัน แม้ไม่มีครูพิเศษ ไม่มีโรงเรียนแพงๆ แต่ลูกมีแม่ที่เชื่อในลูกเสมอ วันนี้ วันที่แม่เดินช้าๆ มาหาลูกในวันรับปริญญา มือที่เคยกวาดถนนทุกวัน วันนี้ได้แตะชุดครุย แม่ยิ้ม ทั้งที่น้ำตาคลอ มือหยาบของแม่ คือรากฐานของความสำเร็จของลูก คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ผลักดันชีวิตคนคนหนึ่งให้ไปถึงฝัน เพราะความรักของแม่ไม่ต้องสวย แค่จริงใจและอดทนพอจะสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นได้
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้จากช่องของเรา